เลยสองสี่ศูนย์ศูนย์แล้ว
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
รับพิมพ์รับมาเลย
เออ
รับพิมพ์รับเลยจะไปยากอะไรอ่ะ
พี่ต้อมครับ พี่อะไรนะต้อม
แหมอย่างนี้อย่างนี้ปิดเร็วนักนะ
รับพิมพ์ รับพิมพ์รับมาเลย
พี่อาใครไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาค่ะ
แค่ไปเห็นรหัส
อ่าแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับแคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
มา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  แล้วแล้วสวัสดีหกพันคนค่ะมาเลยเลยแม่แล้วแคบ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 
มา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 
ไปไปไป
เมื่อกี้ไม่เห็นค่ะขออีกทีอีก
เดี๋ยวขออีกสองรหัสถ้ามีคน F ขอมัน
ว้าวว้าว
เน่เน่ลูกสวยๆอ่ะ
โอ้ยสวยสวยลูกใหญ่อะ
ไปไปลูกใหญ่
จริงสวยมาก
อ่ะว่ามา
มาอันนี้ห้าโลครับห้าโล
ห้ากิโล
หนึ่งสี่เก้าเก้า
หนึ่ง
หนึ่ง
ค่ะ
สี่เก้าเก้าไปหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ครับ
สี่เก้าเก้า หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์เลยแม่รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นเลย
มารับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นเลยนะครับหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ค่ะรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นเลยลูกสวยมากภูสวย
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยพี่อะไรนะครับตังเมพี่ตังเม
พี่ตังพี่ตังเมเตรียมแคบพี่ตังเมเตรียมแคบ
พี่ตังเมสาวแขกไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาเลย
พี่ตังเม
อ๋อแล้วได้โอเคเดี๋ยวลดให้พ่อค้าเขาขายข้าวเขาจะถี่นิดนึงเพราะว่าข้าว
อ่า เอ อ
ตังเมแขกไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งค่ะ
มันกำไรน้อย
อ่ะพี่เมย์แคปพี่ตังเมแคปแล้วกดหนึ่งเลยครับพี่ตังเม
เอามาเรื่องจริงข้าวมันลดเยอะไม่ได้ขาดทุน
ขาดทุน
ทุเรียนยังพอฉลัวเฉลี่ยไปได้บ้าง
อะไรนะ สิบห้าบาท
สองลูกสวยๆแม่มา
มามามา
มามาดูกันโอ้ย
หกโลแปดครับหกโลแปด
สองศูนย์ศูนย์สามค่ะ
สองศูนย์ศูนย์สามเอาไป
ฮะ สองศูนย์ศูนย์สาม
เอาไปเท่าไหร่
หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์
โอ้รถเยอะมาก
หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่น
โอ้รถเยอะมาก
เป็นบางลูกลดได้บางลูกก็ลดไม่ได้แม่หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับมาเลยแล้ว
อ๋อ
ถ้าอย่างสองลูกนี้จะลดได้เย้อะนะบอลเนาะ
โอ
แม่ค้าต้องใส่ bodysuit ขายค่าถุงน่องหลุย พี่หมู
พี่หมู
ลิซ่าเขาใส่แล้วสวยแล้วดูสภาพอย่างฉันถ้าฉันใส่จะไม่อยากนึกสภาพเลย
พี่หมูคะแขกให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งค่ะ
พี่หมูแคปให้เห็นรหัสเลย
มามาพี่หมูมา
พี่หมูมาแม่
พี่หมูพี่หมู
เจ๊หมูมาแล้ว รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นให้หนูหน่อยแล้ว
โอเค
โอเคไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่อ มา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 
ว้าวว้าว
อุ้ย สองลูกนี้
เอ่อแปดกิโลสี่
แปดแปดโลไหน
แปดโลแปดโลสามครับแปดโลสาม
แปดโลสามค่ะ
สองห้าสองสองจ้ะ
สองห้าสองสองเอาสองสามห้าศูนย์
สองห้าสองสอง สองสามห้าศูนย์ครับสองสามห้าศูนย์มา
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลย
<laughs> ลดเยอะมาก สองสามห้าศูนย์ครับพี่พี่อะไรนะครับ
ครับ
พี่รุ้งพี่รุ้งมาพี่รุ้งมา
พี่ลุงคะใครไม่เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งค่ะ
พี่รุ้งแคปแล้วกดหนึ่งเลยครับพี่รุ้ง
ทำไมเนี่ยใจอ่อนใจผวานะ
มา คุณรุ้งแคปแล้วกดหนึ่งเลย
มาเลยมาเลย
มามามา พี่รุ้งแคปแล้วกดหนึ่งเลยนะครับพี่รุ้ง
แคบแล้วก่อนหนึ่งแคบแล้วก่อนหนึ่ง จุกรู
อ่า
จุกรู
พี่รุ้งแคปอ่าเรียบร้อยขอบคุณครับ
ไปต่อไปต่อ
ยกกล้ามจะขึ้นแล้วครับ
ฮะ
น้องก่อนแม่ไม่อยู่ยกกล้ามจะขึ้น
ให้แกยกจะได้ออกกำลังกายหกโลครับหกโล
หกโลเดี๋ยวจะไปยกข้าวที่บุรีรัมย์
เจ็ดเจ็ดเก้าค่ะ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าเอาไปเท่าไหร่ครับ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าเอาหนึ่งหกเก้าศูนย์พอ
อ่าหนึ่งหกเก้าศูนย์หนึ่งหกเก้าศูนย์
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยแม่
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยแม่
รับพิมพ์รับมาเลยใส่ชื่อเล่นเลยแม่เอ้ย
มารับพิมพ์รับมาเลยใส่ชื่อเล่นมาเลยแม่เอ้ย หกโลหกโลหนึ่งหกเก้าศูนย์ครับหนึ่งหกเก้าศูนย์ หนึ่งหกเก้าศูนย์ครับหนึ่งหกเก้าศูนย์ มามามา อ่านิ่ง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 
หนึ่งหกเก้าศูนย์รับพิมพ์รับมาเลย
อ่านิ่งแล้วนิ่งแล้ว
สองลูกสวยๆเอาไปเลยแม่รับพิมพ์รับเลย
รับพิมพ์รับมาเลยครับรับพิมพ์รับมาเลย
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่น
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยทุกคน
มาเลย
อ่านิ่งนิ่งนิ่งพี่เพลลี่นิ่งแล้วเร็ว
ไปไปไป
เอาเอาเอา
รับพิมพ์รับมาเลย
มามามารับพิมพ์รับมาเลย
ทุเรียนเป็นทุเรียนแก่นะคะทุเรียนเป็นทุเรียนแก่จะเป็นสุขที่คุณลูกค้าค่ะเจ็ดพันกว่าคนรับพิมพ์รับมาเลยสองลูกสวยๆไปสองลูกสวยๆใครขอคนใจดีปิดรหัสนี้ให้หน่อยแม่รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยเจ็ดพันกว่าคนมาแม่มา
ใช่ อ่าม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 า
อยากได้แบบไหนยังไงเดี๋ยวจัดให้เร็ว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 
รับพิมพ์รับมาเลยครับรับพิมพ์รับมาเลย
รับพิมพ์รับเลยนะคะรับพิมพ์รับมาได้เลยคนดูไม่น้อยนะคะเจ็ดพันกว่าเนี่ยเร็ว
ใช่เยอะมากเยอะมากมาแล้วเหรอครับ
ฮะ มาเลยแม่สอง้รหัสนี้เท่าไหร่นะ
โอ หนึ่งหกเก้าศูนย์
หนึ่งหกเก้าศูนย์รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นหนึ่งหกเก้าศูนย์หนึ่งหกเก้าศูนย์รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นให้น้องหน่อยเร็วแม่ได้สองลูกสวยๆเอาไปเลยรับพิมพ์รับขอคนใจดีพิมพ์รหัสมาเลยรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นเลยแม่เร็ว
มา
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นไม่เอาเอาลูกเดียวไป
อ่ะ
ไม่รอไม่รอแล้วมัวแต่ลีลากันอยู่นั่นแหละ
เออ
สามกิโลห้าไอ้สามกิโลครึ่ง
หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าค่ะ
หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าเอาโอหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นค่ะ
อ่า
ไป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  มาเลยมาเลย
พันอะไรกัน
ที่น้ำว้าครับโอเค
พี่น้ำว้าค่ะเตรียมแคบพี่น้ำว้าเตรียมแคบ
พี่อำมาเตรียมแคปเลย
พี่น้ำว้าเตรียมแคบเลย
หูกลิ่นอ่ะ
พี่น้ำว้าเตรียมแคบทำไมเดาถูกอ่ะ
กลิ่นแรงมาก เหรอ
มาเลยค่ะ เตรียมแคบเตรียมแคบ พี่น้ำว้าแคบย่างโอเค
อ่าเรียบร้อย
ไปสองลูกย่อมย่อม
ไปสองลูกย่อมๆไปเลย หก
ห้า
ห้ากิโลเจ็ดครับ
เจ็ด ห้าโลเจ็ดจ้ะแม่
หนึ่งหกเก้าห้าค่ะ
ห้าโลเจ็ด อ่าหนึ่งหกเก้าห้าเอาไปหนึ่งหกศูนย์ศูนย์
หนึ่งหกศูนย์ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ศูนย์เลยแม่รับพิมพ์รับ
หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ไปเลย
หนึ่งหกศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับเลยหนึ่งหกศูนย์ศูนย์
มามามาหนึ่งหกศูนย์ศูนย์พี่มา
หนึ่งหกศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับเลยหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ค่ะ
รับพิมพ์รับมาเลยหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ครับ
รับพิมพ์รับค่ะ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์เดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งนะคะรับพิมพ์รับหน่อย
รับพิมพ์รับมาเลยครับหนึ่งหกศูนย์ศูนย์
ไปไปไปหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ราคานี้พร้อมเดินทางแล้วค่ะล้อมแต่พร้อมเดินทางเลยหนึ่งหกศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับเลยค่ะ รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยค่ะหนึ่งหกศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยแม่เร็ว รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลยนะรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยแปดพันคนเร็ว
อ่านิ่งนิ่งนิ่ง
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นสองแปดศูนย์ สองแปดศูนย์ สองแปดศูนย์
สองแปดศูนย์
ทุเรียนทุเรียนหมอนทองเนื้อหนึ่งจันทบุรีหมอนทองเนื้อหนึ่งจันทบุรี
อ๋อ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์นะรหัสนี้นะ
รับพิมพ์รับมาเลยรับพิมพ์รับมาเลย รับพิมพ์รับพร้อมเดินทางรับพิมพ์รับพร้อมเดินทางมา
อ่านิ่ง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 
แปดพันห้าเอออ่าเออเอออ้าวอ้าว
อ่านิ่งแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้ว
มาเลยมาเลยมาเลยหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์เลยเดี๋ยวหาสองลูกสวยๆให้อีก
มาทุกคนเร็วรับพิมพ์รับให้หน่อยรหัสนี้เร็ว
มาเลยรับพิมพ์รับมาเลย รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นเลยแม่เร็ว
พี่ไม้โอ้
รับพิมพ์รับ
พี่จ๋ามันกิโลละสองแปดศูนย์นะจ๊ะพี่จ๋า
มีไหมมีไหมรับพิมพ์รับได้เลย
อันนี้หนึ่งหกศูนย์ศูนย์นะครับ
ไม่มีเสียเวลาไปต่อไม่รอแล้วซื้อซื้อไม่ซื้อออกไป
อ่า เออ
ไม่ต้องมาลุมอยู่หน้าร้านการขายของไม่ได้
สามโลสามครับสาม
หนึ่ง
คนมันเครียดเส้นเลือดในสมองมันจะแตก
สาม สามโล เท่าไหร่นะครับ
หนึ่งศูนย์สองสามจ้า
หนึ่งศูนย์สองสามเอาไปหนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับมาเลย
หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ไปเลย
หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับมาเลยหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับมาเลย
รับพิมพ์รับไปเลยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าพี่ฟุกแล้วเตรียมแคป
พี่ฟลุ๊กครับมาโอเค
ไปเลยลูกหนึ่งใช่ไหมอยากได้ลูกหนึ่งเดี๋ยวจัดให้
อ่าลูกหนึ่ง
พี่ฟุ๊กใครไม่เห็นรหัส
พี่ฟุกแคปให้เห็นรหัสเลยแล้วกดหนึ่งมาเร็ว
อ่าพี่ฟุกพี่ฟุกอ่าแคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
แคปแล้วกดหนึ่งมา ใครไม่ซื้ออย่าเกะกะหน้าร้านนะคะ
พี่ฟุก เออ
ลูกค้าจะเข้า
มามามา
ไปต่อไป ยืนเกะกะกัน F ก็ไม่ F
สองโลเจ็ดครับ
สองโลเจ็ดค่ะ
แปดห้าห้าค่ะ
แปดห้าห้าเอาแปดศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับมาเลย
เอาแปดศูนย์ศูนย์ครับแปดศูนย์ศูนย์
แปดศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับมาเลยใส่ชื่อเล่นมาแล้ว
แปดศูนย์ศูนย์ครับแปดศูนย์ศูนย์หนักน่าจะ
ของานไวกับรับพิมพ์รับมาเลยแปดศูนย์ศูนย์
น่าจะเอาลูกเดียวมั้ง
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นนะคะ
อ่ารับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
ใครยังไม่ F ขยับนิดนึงขยับนิดนึงลูกค้าจะเข้าร้านไม่ได้ค่ะ พี่ปูเตรียมแคปพี่ปูเตรียมแคป
พี่ปูพี่ปู
พี่ปูเตรียมแคปเลยเร็วๆ
มามามาคุณปูนะครับคุณปูแคปแล้วกดหนึ่งเลย
แคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งหน่อยแม่
พี่ปูแคปแล้วกดหนึ่งเลยพี่ปู
มีไหม
อ่าคุณปู
คุณปูจ๋า โอเคต่อไปเลยหนึ่งลูกไปสวยๆ
อ่าสี่กิโลสี่ครับ
สี่โลสี่
หนึ่งสามสามหนึ่งจ้า
หนึ่งสามสามหนึ่งเอาไปหนึ่งสามศูนย์ศูนย์
หนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งมันเป็นเทคนิคการขายมันไม่ใช่ว่าจอยไม่จอยมัวแต่เล่นอยู่แล้วก็ไม่ F กันนะพวกหล่อนนะฉันขายของโอ๊ย กระเทย มีแต่กระเทยเต็มหน้าร้านไปหมด
พี่แอมพี่แอมพี่แอมเหรอครับ พี่แอม
แย่ค่ะ
วีนเหรอวีนมาก
มามามา จากนี้นัตนาพัฒนาด้านในมาโนรัตนาพัฒนาสายลุง สายแล้วสายแล้ว พระลงโทษพวกนี้อย่างหนัก
เอาเลยเอาเลยเร็ว
ใครไม่ F ทุเรียนขอให้พระลงโทษมันอย่างหนัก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 ด้วยเถิน ขอให้พระตับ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 ใครที่มันไม่ F ทุเรียนแล้วมันเข้ามาดูขอให้พระลงโทษอย่างหนัก มาละมาละมากันเต็มละ
อ่ะ สี่กิโลเก้า
สี่กิโลเก้าค่ะสี่กิโลเก้าค่ะ
หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งค่ะ
หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งนะครับหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งเอาไปหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์
มาละมาละมาละ ไม่ใช่เลย ไม่ได้เป็นจริงอย่างที่มันพูด ไม่ได้เป็นจริงอย่างที่มันพูด
อ่าระวังนะใครไม่ F นะระวังโดนพระลงโทษนะทุกคนมา F ก่อนเร็วๆ
มาละมาละมาละตัดนินรัตนาวัฒนาด้านในมาโนดรัตนาวัฒนาสายลุง
พี่ส้มครับพี่ส้ม พี่ส้ม
พระจ๋า
มามาพี่ส้มครับพี่
พระจ๋า
จ๋าพี่ส้มแคปไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่ง
ส้ม มาพี่ส้มแคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
พระจ๋าช่วยลงโทษพวกนี้ด้วยเถิดพระจ๋า ไปค่ะ ไปไป ไปไป พระจ๋า นี่นี่สองลูกใหญ่ๆแม่แล้ว
อ่ามาสองลูกใหญ่ๆมา อ่าเก้ากิโลสอง
เก้าโลสองแม่เก้าโลสอง
สองเจ็ดเจ็ดสี่จ้ะ
สองเจ็ดเจ็ดสี่เอาสองห้าศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับมาเลย
อ่าสองห้าศูนย์ศูนย์มาสองห้าศูนย์ศูนย์มาเลย
สองห้าศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับมาเลย
รับพิมพ์รับมาเลยสองห้าศูนย์ศูนย์พี่มา
ไปจบจบ
จบจบไปเลย
พี่กล้วยเตรียมแคบพี่กล้วยเตรียมแคบ
พี่กล้วยอ่าพี่กล้วยพี่กล้วย
พระจ๋าช่วยจัดสรรคนนี้ด้วยเถิด
พี่กล้วยจ๋าใครไม่เห็นรหัสแล้ว
พระจ๋า
เป็นไรอ่ะ
กดหนึ่งจ้า
พระจ๋าช่วยจัดสรร
เป็นไรอ่ะ
ช่วยจัดสรรอีพวกที่เข้ามาดูด้วยเถิด ขอให้พระลงโทษอีกคนที่ดูอย่างเดียวอย่างหนัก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 
โอเคอ่ามา ยกมายกมา
<laughs>
แปดกิโล
แปดกิโลค่ะ
สองสี่สามแปดค่ะ
แปดกิโลค่ะ
สองสี่สามแปดเอาเท่าไหร่
สองสองสี่สามแปดเอาสองสามศูนย์ศูนย์
สองสามศูนย์ศูนย์ครับสองสามศูนย์ศูนย์มา
พระจ๋าช่วยจัดสรรด้วยเถิด พระจ๋าช่วยจัดสรรด้วยเถิด
<laughs> ยังไม่จบอีก พี่อะไรนะครับ
มีแต่คนเข้ามาดูมีแต่คนเข้ามาดู
พี่วาพี่วาพี่วาเตรียมแคปกดหนึ่งเลยนะครับ
ขอให้พระสับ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 
พี่วาค่ะ แคปไม่เห็นรหัสนะจ๊ะแล้วกดหนึ่งจ้า
พี่วาแคปแล้วกดหนึ่งเลย
พระจ๋ามันไม่ช่วยกัน F เลยพระจ๋า พระจ๋ามันไม่ช่วยกัน F เลย มันไม่ช่วยกัน F เลยพระจ๋าพระยังรู้ขอให้พระจัดสรรอย่างหนัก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  พระจ๋ามีแต่คนเข้ามาดู ไม่มีคนช่วย F ทุเรียนเลยพระช่วยตัดอย่างหนัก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 
พี่วามาหรือยังพี่วา
มาแล้วมาแล้วมากันเต็มแล้ว
แม่บ่นหรือท่องคาถาเขาบอก
มาแล้วมาแล้ว
พี่วามาแล้วพี่วา
มาแล้ว พี่วาแล้ว
สาธุเก้าเก้าเก้า เล่นของเขาบอก
ให้คนอื่นเลยให้คนอื่นเลย
อ่ามาคุณวาคุณวา
ให้คนอื่นเลยให้คนอื่นเลยแม่แล้วไปเลยไปเลย
มาขายก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นเร็ว
พี่จ๋าใครรับสองลูกนี้พี่พิมพ์รับความชื่นมาเลย
ผ่านละ ไปเลยปะ เท่าไหร่นะขายเท่าไหร่นะ
สองสามศูนย์ศูนย์
สองสามศูนย์ศูนย์แม่มาเลยสองสามศูนย์ศูนย์แล้ว
สองสามศูนย์ศูนย์ครับสองสามศูนย์ศูนย์ใครรับพิมพ์รับพร้อมที่เล่นมาเลยนะครับ
รับพิมพ์รับเลยแม่สองสามศูนย์ศูนย์ รับพิมพ์รับมาเลยลดให้แล้วแล้ว
พี่ออยครับพี่ออยพี่ออยพี่ออย
พี่ออยเตรียมแคปเลยพี่ออยเตรียมแคป เดี๋ยวขอให้สองลูกสวยๆให้สองลูกสวยๆ
อันนี้ราคาไอ้พาราพร้อมเดินทางแล้วนะพาราพร้อมเดินทางแล้ว
พร้อมเดินทางพร้อมเดินทาง
โหคนดูแปดพันอ่ะเยอะมากเลยอ่ะแต่ไม่
เน่เน่
F เออเขาไม่ F อ่ะ
ไม่ได้เป็นความจริงอย่างที่มันพูด
<laughs> สี่กิโลสี่กิโลเก้าครับ
หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งค่ะ
สี่ สี่โลเก้าสี่โลเก้า
หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งครับหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งเอาไปหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ครับ
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ลูกนี้สวยมาก หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยแม่รับพิมพ์รับมาเลย
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์
พี่ตุ้มครับพี่ตุ้มมาพี่ตุ้มเตรียมแคปเลย
พี่ต้มเตรียมแคปพี่ต้มเตรียมแคป เตรียมแคปเลยจ้าแม่ตุ้มแล้ว
พี่ตุ้มขาแคปให้เห็นรหัสนะจ๊ะแล้วกดหนึ่งจ้า
แคปไม่เห็นรหัสเลย
พี่ตุ้มแคปแล้วกดหนึ่งเลยนะครับ
ไปเลยไปเลย
มามาคุณตุ้มคุณตุ้ม
แคปแล้วกดหนึ่งนะแม่นะ
แคปแล้วกดหนึ่งมาเลยแคปแล้วกดหนึ่งมาเลย อ่าช้าช้าช้า
พี่ตุ้มมาแล้ว
พี่ตุ้มแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ
ลูกสวยมากลูกนี้เอาไปเถอะ
สวยจริงใหญ่ด้วย
ไป
ใหญ่มาก
แคปแล้วกดหนึ่งไหมจ้าพี่ตุ้ม
มาพี่ตุ้มแคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
พี่ตุ้มมายัง
อย่าช้านะอย่าช้านะ อ่า ห้าโลสี่ครับ
ห้าโลตีห้าโลตี
หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งค่ะ
หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งเอาไปหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ครับพี่ เอาไปเลยหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ไปเลย
มาแล้ว หนึ่งหกศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยค่ะ
หนึ่งหกศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลย
หนึ่งหกศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยสองลูกสวยๆไป
หนึ่งหกศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยนะครับ
ไป
พันอะไรคะหมอนทองครับ ฮะ พี่ฟ้า อ๋อ พี่ฟ้าครับพี่ฟ้า
พี่ฟ้าจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้า
ใหม่พุ่ง
พี่ฟ้าพี่ฟ้ายังอยู่ไหมพี่ฟ้า
พี่ฟ้ากดหนึ่งให้หน่อยค่ะ โอ้ย
พี่ฟ้ากดหนึ่งมาหน่อยครับพี่ฟ้า
พี่ฟ้าแคบเลย
โอ้โห
หนึ่งลูกสวยๆมา
หนึ่งลูกสวยๆครับหนึ่งลูกสวยๆมา
มาเลยอ้าว
ห้าโลครับอะไรนะเขาบอกให้พี่เวลี่ลดเหรอ
หนึ่งสี่เก้าเก้าค่ะ
ฮะ
อ่ะลดไป
หนึ่งสี่เก้าเก้า
เขาให้พี่เวลี่ลด
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ค่ะ หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลย
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ครับรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลย
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นค่ะ
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยครับ
ลูกสวยมากรับพิมพ์รับมาเลย
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลย
ใส่ชื่อเล่นมาได้เลย
อ่าช้าช้า
นี่นี่นี่ ลูกสวย
ไข่แก้วครับไข่แก้ว
ฮะ
พี่ไผ่แก้วเตรียมแคบ
อ๋อ นี่ว่าไข่แก้ว
พี่ไผ่แก้วเตรียมแคบ มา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 
พี่ไผ่แก้วค่ะใครไม่เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาเลยค่ะ
แคบไม่เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งเลยแม่
อ่า พี่ไผ่แก้วแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ <laughs> อะไรนะ เกี่ยวอะไรนะ ฮะ อ๋อ
แคบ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 พี่ไผ่แก้วแล้วจะได้ไปต่อโอเค ไปไป
อ่าเรียบร้อย
อาตีนี้ยังอีกยาวไกลพี่เอ้ย ใครที่ยังไม่ได้เตรียม
แปดโลแปดโล
สองสี่สามแปดค่ะ
สองสี่สามแปด
เอาสองสี่ศูนย์ศูนย์ค่ะ
สองสี่ศูนย์ศูนย์
สองสี่ศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับใส่ชื่อมาเลยแม่
สองสี่ศูนย์ศูนย์ครับสองสี่ศูนย์ศูนย์
สองลูกใหญ่ๆเลย พี่ปุ้ยเตรียมแคบค่ะแม่ปุ้ยแม่ปุ้ยเตรียมแคบเลย
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่ปุ้ยมาแล้วพี่ปุ้ยมาแล้ว
พี่ปุ้ยจ๋าแขกไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้า
แคบไปเห็นรหัสหน่อยนะ
พี่ปุ้ยแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ พี่ปุ้ยแคปแล้วกดหนึ่งมาเลย เอา
เลยได้เลยได้เลยได้
พี่ปุ้ยแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยพี่ปุ้ย
แคบมาโอเคต่อไป
มาทุกคนรีบหมดเร็วๆช่วยกัน
น้ำสวยๆแม่
เจ็ดโลเจ็ดครับ
เจ็ดโลเจ็ดเจ็ดโลเจ็ด
สองสองห้าห้าค่ะ
ฮะ สิว
สองสองห้าห้าเอาสองหนึ่งห้าศูนย์พอ
นี่เหรอ เป็นสิว
สองหนึ่งห้าศูนย์พอแม่สองหนึ่งห้าศูนย์รับพิมพ์รับมาเลย
หรือไม่ก็หัวแตกตอนเด็ก ใช่ปะเออเราหัวแตก
สองหนึ่งห้าศูนย์ค่ะ
สองหนึ่งห้าศูนย์นะครับสองหนึ่งห้าศูนย์
รับพิมพ์รับมาเลยส่งอเมริกาด้วยไหมแม่พักก่อน สองหนึ่งห้าศูนย์แม่รับพิมพ์มาเลย
สองหนึ่งห้าศูนย์นะครับรับพิมพ์รับมาเลยมา
สองลูกใหญ่ๆสองลูกใหญ่ๆ
พอค่ะ
อะไรนะครับ
พี่ปอเตรียมแคบ
พี่ปอครับพี่ปอมาพี่ปอจำแคปเลย
เตรียมแคบเตรียมแคบเตรียมแคบ
พี่ปอค่ะแขกไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งเลยค่ะ
แคบไปเห็นรหัสเลย พระจ๋า ไม่ได้เป็นความจริงอย่างที่มันพูด
มาทุกคนมาเร็ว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  โอเคคุณปอน่ารักมาก อ่ะไปไปรัตนาเร็ว
อย่ามาพูดอย่างนี้นะ ไม่ใช่คนในครอบครัวเราเลย
อ้าวแปดโลครับ
สองสี่สามแปดค่ะ
สองสี่สามแปดไป